สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ decathlon นี่นะฮะ สาขาพระราม2วันนี้เราจะมาเปลี่ยน เอามาเคลมเสื้อฝน ซึ่งในเว็บเนี่ยมันเขียนว่ารับประกัน2ปี คือตรงเนี้ยมันขาดมาแล้วตรงข้อมือเนี่ยมันก็รัดไม่ได้นะ แล้วก็ตัวนี้ตัวแรกนะ แล้วเดี๋ยวดูซิว่ามีตรงไหนอีกไหม จะได้เข้าไปจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ แล้วเราจะได้บอกจุดเขาถูกว่ามันมีตรงไหนแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันจะมีพวกรอยขาดรอยอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า แล้วก็ดูที่คอเสื้อ คอตัวนี้ดีอยู่ นะ แต่อย่างหนึ่งก็คือ ข้อมือเนี่ยมันหลุดออกมาแล้ว นะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูตัวนี้ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ขาดไม่รู้ว่าเขาจะได้ไหม แต่เท่าที่เราเคยเห็นเนี่ย ตอนนั้นคนที่ใช้เนี่ยตรงเนี้ยของเรามันขาดตรงเนี้ย ตอนนั้นคนที่ใช้รองเท้าอ่ะที่เราเคยเห็นว่าเขาไปเคลมอ่ะ ต่อให้มันขาดแล้วมันก็เคลมได้นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นขึ้นอยู่กับการใช้งาน เนี่ยดูข้อมือเป็นไหม ข้อมือตรงนี้ไม่มี ฝั่งนี้ไม่มี อีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้ปกติใช่ไหม นอกจาก มันจะมีรอยขาดที่คอ ตรงเนี้ยนะ โอเค เดี๋ยวลองดู เนี่ยข้างหน้าอีก เดี๋ยว เนี่ยข้างหน้ามันเป็นรอยอย่างเงี้ย ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร นะ โอเค เดี๋ยวลองไปดู ถ่ายไว้แต่นิดเดียว นี่เหรอ
ก็เดี๋ยวมันก็หลุดอยู่ดีอ่ะ
เออ ไม่ซื้อแล้ว อันนี้เหมือนกันไหม
เราไปหาพนักงานค่ะไปหาคนได้ ซื้อไปนานหรือยัง
กี่เดือนที่เดือนอะไรวะจำไม่ได้
น่าจะได้เกม
สวัสดีค่ะ
มันหลุดใช่ไหมครับผม
ใช่
ได้ครับลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ไปไหมหรือว่า
เปลี่ยนตัวใหม่
เปลี่ยนตัวใหม่ครับผมได้ครับลูกค้าหยิบสินค้าตัวใหม่แล้วก็ไปที่แคชเชียร์แล้วบอกได้เลยครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะตรงเชือกตรง
ตรงเชือกมันขาด
มันเหมือนกับมันขาด
พอเวลาเราดึงแล้วมันจะ
ใช่น้ำมันจะไหลเข้ามา
พอ
อ๋อตรงนี้ขาดใช่ไหม
ใช่ คือตรงเสื้อเนี่ยเปียกหมดเลย
ได้ครับลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าเปลี่ยนตัวใหม่ไปทั้งคู่เลย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับพอถามพนักงานอีกคนนึงพนักงานอีกคนนึงบอกเปลี่ยนได้ เดี๋ยว ไปดูนะฮะว่าสุดท้ายเราจะเปลี่ยนได้จริงๆใช่ไหมนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ก็คือเท่านี้แหละมั้ง
ใช่ค่ะเท่านี้เลยค่ะ ดูเดี๋ยวคอยลองเลือกดูตัวที่มัน เปิด
ลองภาพไหมล่ะว่ามันภาพ
เขาบอกว่ามัน free size อ่ะแต่เหมือนอันนี้ใหญ่เนาะ
อันนี้ใหญ่กว่า แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นไซส์
ใช่อันนี้มันมีไซส์ถ้าพี่จำไม่ผิด แต่ว่าอันนี้เป็นไซส์เดียวเหรอ
ใช่ไซส์เดียว
สั้นกว่าด้วย
แคบมากเลยใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้
ลองสวมไหม
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
A few minutes later.
สรุปแล้วนะครับเราก็ ไม่ได้เคลมเสื้อนะ แต่ ทาง decathlon ก็ให้เงินคืนนะครับ ก็มันไม่มี ของที่จะเปลี่ยนนะฮะอันนี้ก็เป็นใบเสร็จที่คืนเงินมานะครับก็ที่ตอนนั้นเราซื้อตัวละ200นะฮะ2ตัว400สรุปว่าเคลมได้นะครับ แต่ มันไม่มีเสื้อเคลมจริงๆเราอยากได้เสื้อมากกว่าขอบคุณ decathlon สาขาพระราม2ด้วยนะครับ ที่ บริการดีแบบนี้รับรองเราซื้อของที่ decathlon อีกแน่นอนเพราะส่วนใหญ่เราก็ซื้อ เสื้อยืดเราก็ซื้อที่ decathlon เพราะว่ามันมีไซส์มันเป็นไซส์ยุโรปอะที่เราใส่ได้อย่างเงี้ยที่นี่ก็มีขายนะครับก็ ใครสนใจก็มาซื้อของที่ decathlon ได้นะฮะทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับซื้อเองใช้เองนะฮะก็ตามนี้ครับ สวัสดีครับ